สวัสดีครับ วันนี้พี่บ่าววัวชนอารีนานะครับก็เอาประวัติการชนแบบย่อๆของสนามเสาธงประจำวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 มาฝากนะครับเราคัดมากันเฉพาะคู่ที่น่าสนใจเท่านั้นนะครับก็มาเริ่มที่คู่หนึ่งเลยนะครับลันศาสตร์ข่าวย่อเซียนลูกแสนหมื่นหรือลิโพ ตัวนี้ก็ชนเรื่อยๆไม่แค่เข็บนะครับตัวนี้ชนกันที่ 1.2 ขีดนะครับก็ต่อไปนะครับคู่ที่2นิงามบุญรักษาหรือลูกศรตัวนี้ชนะสนามยีในหนึ่งครั้งชนทอข้างเหนียวแข็งแรงตัวนี้ชนกันที่ 2.2 ขีดนะครับต่อไปคู่ที่4ภาพที่ท่านเห็นอยู่ซ้ายมือนี้นะดุกด้างพลายจอมโหดเล็กเพชรป่าไม้นะครับตัวนี้นะชนฟัดทอพาข้างเหนียวชนหลุดทนแข็งแรงครบเครื่องชนเป็นทุกท่าใส่ยาวๆได้เลยและทางซ้ายนี้เน้นท้องลายเพชรประกายฟ้าหรือท่านบอดตัวนี้ชนไม่แข็งเข็บไม่ประทัดชนฝีมือวางแข็งแรง คู่นี้ชนกันที่ 4.2 ขีดนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่5เป็นคู่เอกประจำสนามนะครับมาฟังกันเลยนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับโนดหลังขาวก็แสนแดนราชสีหรือลมหวนนะครับตัวนี้ชนมาแล้ว 5-6 หน เพเพียนแรก ลบมาชนะ 4-5 หน ล่าสุดชนะมีเควที่นานาชาติชนด้วยทนเหนียวไปหลังมือหน้าชนทึมหัวทนสุดๆในชนกับดุกด้างเพชรลาสกาหรือลูกปลานะครับ ตัวนี้ก็ชนมาแล้ว 7-8 หนเคยเพชร2ครั้งชนเหนียวทุกทอพาข้างหนักนับนอกทอดีเมื่อเวลาทอแข็งแรงแต่พอเพื่อไม่ยอมเองแต่ 20 นาทีได้แข็งแรงมากคู่นี้ชนกันที่ 4.02 กิโลนะครับและปิดท้ายกันที่คู่ 6 นะครับแดงงามพันพยัคฆ์วันมิไซหรือซีเซียน ตัวนี้ชนเรื่อยๆพื้นๆไม่มีอะไรมากนะครับและก็สำหรับใครที่จะเข้ากลุ่มเล่นวัวนะครับที่นี่เปิดให้ใส่กันลูกหน้าได้เลยนะครับคู่เล็กคู่ใหญ่เล่นได้หมดไม่อั้นนะครับและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับบาท